ช่องวัน 31 เสิร์ฟละครใหม่ เปิดโปรแกรม รักสลับลาย เตรียมเปิดดีลลับสลับขั้วที่นำไปสู่เรื่องราวกลับตาลปัตรชวนหัวจะปวดของฝาแฝดต่างไซส์ช่องวัน 31 พร้อมเสิร์ฟละครใหม่ลงจอต่อเนื่อง กับละครเรื่อง รักสลับลาย ที่ได้นางเอกสาว ปุ๊กลุกฝนทิพย์และปุ๊กลุกฝนทิพย์มารับบทสุดฉีกพลิกลุกแปลงโฉมเป็นสาว plus size ในบทสองสาวฝาแฝดต่างขั้วต่างไซส์ที่มีเหตุให้ต้องเกิดดีลลับสลับตัวนำไปสู่เรื่องราวสุดอลหม่านประกบคู่กับพระเอกหนุ่มมิวสุภสิทธิ์และแบงค์อาทิตย์ร่วมด้วยนักแสดงฝีมือจัดจ้านอีกคับคั่งนำทีมโดย ตัวแม่ตัวมัมลูกเกดเมทินี ลินลี่พันธิลา แท็กพระรันยู ใหม่ณัฐฐาลอย ร่วมด้วยส้วมสุขพัฒน์พรีนรวิศรารัตน์ปู้กิตติพงศ์แพรวา บุญนาค แม็กเก้ก้องพรพัฒน์กราฟิกรัชวิทย์ พลอยพลอยไพลิน ลิมปนเวทยานนท์ณัฐพสุเต้และอื่นๆ บทโทรทัศน์โดยพิมมาดาพัฒนอลงกร เชษฐ์สงวนนาม พัฒพัฒสอนวริศราภูริชา ยศกุลมูลสาร พลองพลรัตนวงศ์ กำกับการแสดงโดยเมธีเจริญ รักสลับลาย เป็นเรื่องราวของครีม ปุ๊กลุกฝนทิพย์ ดีไซเนอร์เสื้อผ้าสาว plus size หนักเฉียด 100 ที่ฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก จนวันหนึ่งความฝันของครีมก็ใกล้เป็นจริง เมื่อเธอได้ร่วมบิ๊กโปรเจกต์ที่จะเป็นใบเบิกทางให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นดีไซเนอร์บนรันเวย์แฟชั่นวีค ปัญหาก็คือเธอต้องร่วมงานกับตุล มิวสุภสิทธิ์ รักแรกสมัยมัธยมที่เป็นปมติดอยู่ในใจ ครีมไม่อยากปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือจึงจัดการเปิดดีลลับสลับตัวกับเค้กปุ๊กลุกฝนทิพย์ พี่สาวต่างขั้วหุ่นปัวปังมาเป็น stand-in แต่เหตุการณ์กลับบานปลายจนทั้งครีมและเค้กต้องตกกระไดพลอยโจร อีกทั้งพีทแบงค์อาทิตย์ หนุ่มคาสโนว่าพราวเสน่ห์ผู้บริหารแบรนด์ดัง ก็ดันมาตกหลุมรักแฝดผู้พี่เข้าอย่างจัง รักสลับลาย เป็นเรื่องราวของครีม ปุ๊กลุกฝนทิพย์ ดีไซเนอร์เสื้อผ้าสาว plus size หนักเฉียด100ที่ฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก จนวันหนึ่งความฝันของครีมใกล้เป็นจริง เมื่อเธอได้ร่วมบิ๊กโปรเจกต์ที่จะเป็นใบเบิกทางให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นดีไซเนอร์บนรันเวย์แฟชั่นวีค ปัญหาก็คือเธอต้องร่วมงานกับตุล มิวสุภสิทธิ์ รักแรกสมัยมัธยมที่เป็นปมติดอยู่ในใจ ครีมไม่อยากปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือจึงจัดการเปิดดีลลับสลับตัวกับเค้กปุ๊กลุกฝนทิพย์ พี่สาวต่างขั้วหุ่นปัวปังมาเป็น stand-in แต่เหตุการณ์กลับบานปลายจนทั้งครีมและเค้กต้องตกกระไดพลอยโจร อีกทั้งพีทแบงค์อาทิตย์ หนุ่มคาสโนว่าพราวเสน่ห์ผู้บริหารแบรนด์ดัง ก็ดันมาตกหลุมรักแฝดผู้พี่เข้าอย่างจัง ดีลลับกลับตาลปัตรสุดสลับซับซ้อนนี้ จะนำพาเรื่องราวให้อลหม่านปั่นป่วน ชวนระทึกมาสู่พวกเธอ ทั้งคู่ขนาดไหนเมื่อฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้วจำเป็นต้องสลับตัวเพื่อพิชิตภารกิจลับรักครั้งนี้แล้วดีลลับจะสลับมาเป็นดีลเลิฟถูกตัวถูกใจได้หรือไม่ มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันใน รักสลับลาย ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรกพุธที่วันที่ 19 มีนาคมทางช่องวัน 31